ลานประลองสถาบันพักมาร ฝึกปฏิบัติกลุ่มในช่วงบ่าย นี่เจ้าหมอนั่นนี่นะไอ้เจ้าชิงตำแหน่งประมุขอีกคนที่กลุ่มเรานี่นะไม่เห็นหน้ามันมาราวสองอาทิตย์ได้แล้วใช่ไหมนะ เอ้ยไอ้เหี้ยนี่ เฮ้ยที่สุดเจ้าก็มาจนได้เจ้าเลือดโสโครกเอ้ย เอาละ ขอรับท่านครูฝึก ร่างกายของเจ้าหายดีแล้วใช่ไหมหายเป็นปลิดทิ้งแล้วใช่ไหม ขอรับ ก็ยังชั่วหน่อยข้าเคยอธิบายทฤษฎีให้เจ้าฟังไปแล้วแต่เจ้าจดจำตำแหน่งของตัวเองได้แล้วใช่ไหม ได้แล้วขอรับ ดีมากหยิบอาวุธนี่แล้วไปทางนู้นได้แล้ว ฮึ มัวแต่กลัวจนตัวสั่นก็เลยเพิ่งมาเอาป่านนี้หรือไง เจ้าเลือดโส นี่เจ้าบ้านี่ มันกล้าเมินข้าอย่างนั้นเหรอ อย่าเพิ่งโมโหไป ชอนมูกึม อีกไม่นานเดี๋ยวเราก็จะได้เห็นดีกัน เอาละเริ่มการฝึกดาบจริงในช่วงบ่ายได้ คราวนี้จงตั้งสติและเว้นระยะห่างเอาไว้ให้ดีหากเกิดอุบัติเหตุเหมือนเหมือนเมื่อเจ็ดวันก่อนอีกแล้วก็ คราวนี้ข้าจะใช้อำนาจที่มีไล่พวกเจ้าออกจากสถาบันมารแห่งนี้เข้าใจแล้วใช่ไหมครับครับนายท่าน ชอนมูกึมถึงแม้เขาจะมีนิสัยจองหองและป่าเถื่อนแต่เขาสามารถสั่งการให้ศิษย์รอบกายเคลื่อนไหวได้อย่างดีสมแล้วที่เป็น ผู้ชิงตำแหน่งประมุขน้อย ปัญหาก็คือ ชอนยอนอูนี่แหละ เราตั้งใจจัดตำแหน่งให้เขาอยู่ที่ที่เคลื่อนไหวน้อยที่สุด ขอร้องละ อย่าสร้างปัญหาเลยโอ้ ทำได้ดีกว่าที่คิดนั่นเนี่ย เขาดูเพื่อนร่วมกลุ่มได้ทำตามได้ดีมากเลยจริงๆมีไหวพริบที่ดี เอาละ ตั้งโล่ประชิดตัว ตั้งท่าให้มั่นและทำตามยุทธวิธี ดีมากทำได้ดีแล้วห้ามขยับจนกว่าจะมีคำสั่งจากข้า สิบห้านาทีต่อมา ข้าสั่งให้ขยับแล้วอย่างนั้นหรือ หืม ข้าสั่งตอนไหนทำไม แค่นี้พวกเจ้ายังทนไม่ได้แล้วจะผ่านด่านได้ยังไง พวกที่ฝึกอยู่ทุกวันยังเหนื่อยขนาดนี้แต่ทำไม ชอนยอนอุนเจ้าเด็กนั่น ถึงได้ยืนนิ่งเฉยล่ะ เป็นคนที่เพิ่งมาจากตำหนักยาจริงๆหรือนี่ สงสัยต้องพิจารณาเจ้าเด็กนี่ใหม่เสียแล้ว เปลี่ยนยุทธวิธี จัดแถวเป็นครึ่งวงกลม เหมือนกับการปิดล้อมศัตรูโอ้โอ้ เดินหน้าคนละครึ่งก้าว ก้าวไปข้างหน้ายาว เก่งมาก ทำได้ดีมาก เฮ้ย พับผ่าสิ ชอนยออุน ทำไม ทำไมถึงทำได้ดีไม่พลาดเลยสักครั้งอย่างนี้ เจ้าเลือดโสโครก คิดว่าข้า คิดว่าข้าอยากจะเห็นเจ้าทำดีอย่างนั้นหรือ จางฮยอน ถ้าเจ้าได้ยินสิ่งที่ข้าพูด จงพยักหน้าหนึ่งที เมื่อวิธียุทธวิธีที่สาม จงทำตามสิ่งที่ข้าสั่ง เข้าใจไหม ครับ รับทราบแล้วขอรับคุณชาย เปลี่ยนยุทธวิธีซ้อนโล่ให้เป็นสามชั้นโดยเร็ว ก็ไม่ยากเท่าไหร่ คงเป็นเพราะภาพเคลื่อนไหว ซิมูเลชันที่นาโนจำลองให้เราดูสินะ สะดวกดีจริงๆ เอาละ ตั้งโล่ตามยุทธวิธีได้แล้วจงเสียบดาบไปยังช่องว่างระหว่างโล่ จงทำด้วยความเร็วแต่ต้องระมัดระวัง ฮะ อันนี้เห็นก้นได้อย่างชัดเจน เจ้าขนเลือดโสโครก เจ้าต้องลงไปนอนกับพื้น ถึงข้าจะสะใจ ฮะ อะไรกัน เจ้าหมอนี่มันรู้ตัวได้อย่างนั้นเหรอ ข้าก็แค่สงสารที่เจ้าไม่มีวรยุทธ์ก็เลยใช้กำลังภายในเบาๆ ในเมื่อมันเป็นเช่นนี้แล้ว ข้าจะถีบให้เต็มเท้าเลยแล้วกัน ฮะ อะไรนะ เฮ้ย เจ้านี่มันไม่กระเด็นอย่างนั้นเหรอ เจ้าหมอนั่นมันมีกำลังภายในมากกว่าข้าอย่างนั้นเหรอ เฮ้ย เจ้าอีกแล้วหรือ จะจะตัดการคงเฟิงเออ ข้ารู้สึกเจ็บที่ฝ่าเท้า อืมไอ้ฉันต่ำนี่อาหารมาหัวเราะเยาะเย้ยข้าอย่างนั้นเหรอ เงย ทำไมทำท่าทำตาอย่างนั้น ยังไม่รู้ตัวอีกเหรอ เอ๊ะเปล่าขอรับ ไม่ใช่อย่างนั้นขอรับ เมื่อกี้ ก้นของเจ้านั่น ฮะ อะไรนะ ก้นเขามันทำไม เจ้านี่บ้าไปแล้วสินะ คนที่แทงข้างหลังศิษย์ลำดับที่ยี่สิบสามคราวก่อนก็คือเจ้าใช่ไหม สี่วันนับจากนี้เจ้าจะไม่มีเวลาส่วนตัว จงมาฝึกนรกเกี้ยงธาตุกับข้า เข้าใจไหม ท่านท่านกูฝึก เจ้า ยังจะมาแก้ตัวอีกอย่างนั้นเหรอ เอ๊ะนายนายท่านเฮ้เฮ้เติมน้ำหน้ามัน ความอาสาใจจริงๆ จอนมอจึง ชอนมูกึงคอยหนุนหลัง ก็เลยทำให้ทำเรื่องสกปรกได้กำตามทันแล้ว เฮ้ย ฉันยออุ่นแก